กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ในนะพา ชาแนล ในตอนเช้ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับแม่ในนะพาคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาเฮาก็สิเอางัวออกผูก ออกหากินหญ้าเนาะ ออกกินหญ้านำหมอกจังตุ้ยพี่น้องเอ้ย ไป ไป โดดออก งัวกะมีแม่ใหญ่สองโตพี่น้องเอ้ย ลูกน้อยอีกสอง เป็นสี่โต ไป งัวก็ยังบ่หลาย แม่บ่พื้น ไป หาก็เลี้ยงงัว 3 ปี ไป มาพี่ มาพี่ ว้า กินสบู่บ่ได้ เออ ใครเอางัวนั่นแหละ เอามา แม่ แม่ไหนลูก ไป ไป ลงทงลงท่านี่ โอ้ย งัวก็คือบ่เคยไปเลยเนาะ ไหนใจเอานั่น งัวเหยียบเลย นี่แบบย่างช้า ย้อนว่าเพิ่นมีลูกพุ่นเนาะ แต่เก่านี่จับเชือกที่เหยียบฮอดขนองแหละ มาลูกน้อยย่างเตะใต้พี่น้องเอ้ย มา หยุดก่อนก็ได้ บ่กล้องสั่น บ่มีไม้กันสั่นเนาะ ย่างมาใกล้ๆ พี่ก็ได้ โอ้ย หญ้าก็หลายนี่พี่น้องเอ้ย ลาบปากงัว ตาเนี่ยหมอน้อยๆ นี่แหละ มาพี่โลดมาพี่ น้ำหมอกแห้งๆ พี่น้องเอ้ย สวยปานนี้แล้วก็ยังเปียกอยู่เด้ ຢູ່ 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 ມານີ້ ມານີ້. ງົວນ້ອຍນີ້ກໍຄັກຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູກຄໍ ແຕ່ວ່າຜູກ ມີແຕ່ບໍ່ຈັກເຊືອກ ແລ່ນຊິຕາມຮອດເຈົ້າຂອງ. ເອົາກິນນີ້ ຫຍ້າມັນຄັນນີ້ ຜູກຕໍ່ເຟືອງກໍຢູ່ອີກ. ເມື່ອວານນີ້ຄືວ່າຜູກແຕ່ຕອນນີ້ແຫຼະເນາະ ຕອນແກ່. ງົວໂດດຕົວນັ້ນບໍ່ໄດ້ເປັນເຂົາຕິ ຕົກໃຈ. ຊີວິດປະຈຳວັນໃນແຕ່ລະເຊົ້າກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ແມ່ກໍລີ້ນພັນກັນ. ຕື່ນເຊົ້າມາກໍເອົາງົວອອກຜູກ ແລ້ວກໍຊິຂຶ້ນໄປແຕ່ງຢູ່ຄົວກິນ ແລ້ວກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວກໍຊິລົງມາກ່ຽວເຂົ້າຄືເກົ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແນ່ນາຂ້ອຍໄດ້ຫຍ້າຫຼາຍຫຼາຍ. ໂອ້ ເຂົ້າທີ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກ່ຽວຢູ່ພຸ້ນເນາະ ຍັງບໍ່ຫຼາຍປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າຊ້າ ຍ້ອນວ່າມີຫຍ້າຫຼາຍ ແບບບໍ່ໄດ້ກ່ຽວໄປນັ້ນໂລດ ເຮົາໄດ້ຄ່ອຍຈົກຄ່ອຍນັ້ນໄປ. ນີ້ ໄຮ່ທີ່ເຮົາກ່ຽວເຂົ້າອອກໄປແລ້ວກໍຫຍ້າຫຼາຍແຮງ ລາບປາກງົວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ງົວຂ້ອຍຊິຕຸ້ຍຢູ່ດອກປີນີ້. ນີ້ເນາະ ໂຕນີ້ກໍເປັນເຂົ້າທີ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແກ່ ບໍ່ທັນໄດ້ສຸກ ຍັງບໍ່ທັນພໍກ່ຽວເນາະ. ເຂົ້າພັນ 11 ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນວ່າອັນຫຍ້າບໍ່ຫຼາຍຊ່ຳນີ້ກໍຊິໄຄຢູ່. ນີ້ໂລດ ຫຍ້າຫຼາຍຫຼາຍທີ່ສຸກທີ່ກ່ຽວໄປແລ້ວນະ. ເຂົ້າພັນ 11 ຂ້ອຍກໍຍັງສີ່ໄຮ່ນ້ອຍໆນີ້ແຫຼະເນາະ ແລ້ວກໍມີທາງໃກ້ຖຽງອີກ. ພຸ້ນ ທາງເຂົ້າຍັງບໍ່ສຸກກໍຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າຕົວນັ້ນຊິເປັນນາເອື້ອຍຂອງຂ້ອຍເນາະ. ເຂົ້າເພິ່ນງາມງາມປີນີ້ ເປັນເຂົ້າພັນ 11. ອາກາດບ້ານເຮົາກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະ. ໄປ ພຸ້ນ ນັ້ນກໍຊິເປັນອ້າຍເຂີຍສອງຄົນທີ່ເພິ່ນມາຜູກງົວນຳເນາະ. ຫຍ້າຫຼາຍໆຄັນນີ້.
กินให้อิ่มจะโลด โอ้ ตะเวนขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย ไป เมือหาแต่งอยู่ครัวกินบัดนี้ ไฮ่นี่ก็สุกแล้วเด้ข้าวเรา แต่ว่าเราบ่ทันได้เกี่ยว มาเบิ่งก่อน ยังบ่ทันพอเกี่ยวบ่ เราคือบ่เกี่ยว ลูกข้าวยังบ่ทันได้แก่ปานใดเนาะ นี่ อีกประมาณนั้นอาทิตย์หนึ่งจักว่าเราสิเกี่ยว เบิ่งคันอันนี้ก็พอดีเอา พอดีเกี่ยวเลยเนาะทุกคน แบบพอดีได้น้ำหนักส่ำนี่ คันปะให้สุกกว่านี้ก็แห้งโพด ไหม ถามเบิ่งเพิ่นแหน่เด้อ โอ้ พี่น้องเอ้ย